ความตึงเครียดระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ยังไม่คลายตัวลงนะธันวาคม ปีที่แล้วเนี่ยมันเกิดเหตุการณ์ที่มีเครื่องบินขับไล่ของจีนเนี่ย ไปล็อกเรดาร์ควบคุมการยิงเล็งมาที่เครื่องบินของกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นบริเวณใกล้เกาะโอกินาวาถึงสองครั้งด้วยกันนะ ซึ่งอันนี้ไม่ค่อยเกิดขึ้นแล้วก็ตอนล็อกเรดาร์ควบคุมการยิงหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า a Flight Control Radar Lock เนี่ยถือเป็นหนึ่งในการกระทำคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดที่เครื่องบินทหารสามารถทำได้ เหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณว่าต่อจากเนี้ยก็คือ step ต่อไปคือการโจมตีนะเพราะว่าถ้าเกิดเรดาร์เจอเป้าหมายแล้วเนี่ยมันก็ต้องล็อกเพื่อให้ระบบอาวุธรู้ตำแหน่งทิศทางระยะแล้วก็ความเร็วของเป้าหมายเมื่อเกิดการล็อกเป้าหมายขึ้นเนี่ยมันจะไปบังคับให้เครื่องบินที่ตกเป็นเป้าต้องหลบเลี่ยง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยญี่ปุ่นก็ออกมาโวยวายจีนก็มาแถลงตอบโต้นะคะบอกว่าญี่ปุ่นเนี่ยกล่าวหา จีนไม่ได้ทำแบบนั้น โดยกองทัพเรือจีนโฆษกออกมาบอกว่าเครื่องบินญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามาใกล้แล้วก็รบกวนการฝึกซ้อมของกองทัพเรือจีนนะไม่ใช่เป็นจีนที่ไปล็อกเรดาร์เครื่องบินญี่ปุ่น อันนั้นมันคือ <coughs> มันคือหนึ่งในตัวอย่างที่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นว่าความตึงเครียดระหว่างจีนกับญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะแล้วก็เวลาไปเผชิญหน้ากันเนี่ยส่วนใหญ่จะไปแถวแถวเกาะโอกินาวา อยู่ทางตอนใต้ ของญี่ปุ่นนะ ญี่ปุ่นเนี่ยยาวเลย ใต้สุดเนี่ยมันจะมี เขาเรียกเป็นห่วงโซ่นะ ห่วงโซ่เหมือนกับเป็นเกาะเรียงกันนะเหมือนเป็นแนวเรียงกันมาเลย เอ่อเกาะที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยก็คือเกาะโอกินาวาทั้งหมดเนี่ยรวมกันนะจากฮามามิเอ่อโอกิโน เอรามุโอกินาวามิยากุ แล้วก็อิชิทากิเนี่ย รวมกันเนี่ยเรียกว่าห่วงโซ่นันเซนะห่วงโซ่นันเซใครสนใจไปดูใน Flashpoint พี่นาเคยอธิบายไว้ว่าทำไมตรงเนี้ยมันถึงจะเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากคือเวลาจีนกับญี่ปุ่นเนี่ยมี มีเหมือนกับมีการเผชิญหน้า ไม่ได้ตีกันนะไม่ได้รบกันแต่ว่าบางทีเรือไปเจอกันเครื่องบินไปเจอกันเนี่ยส่วนใหญ่ไปเจอแถวแถวเนี่ยเพราะว่าแถวเนี้ยมันคือจุดที่ มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์นะห่วงโซ่นันเซมันเป็นส่วนหนึ่งของ ห่วง โซ่ แนวเกาะเส้นแรกหรือ First Island Chain นะ First Island Chain เนี่ยมันมีมากกว่าญี่ปุ่นคือมันไล่มาตั้งแต่ฟิลิปปินส์ญี่ปุ่นนะแล้วก็ยาวลงไปถึงไต้หวันตรงเนี้ยเรียก ห่วงโซ่ แนวห่วงโซ่เกาะชั้นที่หนึ่งนะ มันเป็นคำศัพท์ที่ใช้ตั้งแต่ยุคสงครามเย็นก็คือว่าแต่ก่อนเนี่ยสหรัฐเนี่ยใช้แนวเนี่ยเป็นการกั้นไม่ให้จีนออกมาทะเลหรือมหาสมุทรแปซิฟิกนะแล้วก็ไอ้ตรงกลางของห่วงโซ่เนี่ยคือไต้หวันเพราะฉะนั้นหมู่เกาะนันเซหรือห่วงโซ่นันเซซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของห่วงโซ่หมู่เกาะชั้นที่หนึ่งเนี่ยมันเลยกลายเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากนะที่จีนกับญี่ปุ่นเนี่ยมักจะไปจ้าเอ๋กันแถวๆนั้นนะ ทีนี้ ในส่วนของ บริเวณดังกล่าวนะที่ตอนเครื่องบินของญี่ปุ่นโดนล็อกเป้าเรดาร์จากจีนเนี่ย เอ่อก็อยู่แถวๆนี้นะอยู่แถวๆนี้แล้วที่เขาจับตามองว่าคือถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแถวนี้อาจจะเป็นจุดที่มีการปะทะกันทางอาวุธเพราะไม่ไกลจากไต้หวันนะไต้หวันเนี่ยก็อยู่ห่างจากญี่ปุ่นเนี่ยแค่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตร แล้วมีคนถามว่าแล้วญี่ปุ่นมายุ่งอะไรกับไต้หวันนะคนอาจจะถามว่าทำไม ความมั่นคงของไต้หวันมันถึงเอาไปผูกรวมกับความมั่นคงของญี่ปุ่นจนทำให้ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องมีท่าทีว่าถ้าเกิดไต้หวันถูกบุกเนี่ยญี่ปุ่นจะต้องทำอะไรบางอย่าง นั่นก็เป็นเพราะว่าญี่ปุ่นเองก็ ผูกทั้งความมั่นคง ทางการทหารและการค้ากับเกาะไต้หวันอยู่นะเพราะว่าพอใกล้กันมากเนี่ยพวกเรือเดินสินค้าเนี่ยมันต้องผ่านเกาะไต้หวันนะ แล้วอีกอันหนึ่งเนี่ย เกาะไต้หวันเนี่ยคือ ประตูสู่หลังบ้านญี่ปุ่น นะประตูสู่หลังบ้านญี่ปุ่น เพราะฉะนั้น ถ้าเกิด ไต้หวันตกอยู่ในความควบคุมของจีนเนี่ย มันจะทำให้ ญี่ปุ่นทำอะไรลำบาก พอญี่ปุ่นทำอะไรลำบากแปลว่าอะไรแปลว่าสหรัฐก็ลำบากเพราะว่าญี่ปุ่นเป็นพันธมิตรที่สำคัญของสหรัฐนะกองทัพของสหรัฐเนี่ยมีฐานทัพจำนวนมากอยู่ที่โอกินาวาอันนี้คือคือความสำคัญมันก็เลยชอบไปตีกันอยู่แถวนั้นนะ มันก็เลยทำให้ญี่ปุ่นเนี่ย ช่วงตั้งแต่ชินโซอาเบะเนี่ยให้ความสำคัญกับบริเวณนี้มากเป็นพิเศษนะแล้วก็มีการออกกฎหมาย ที่ชื่อว่ากฎหมายป้องกันร่วมปี สองพันสิบห้า ออกมาเพื่อที่จะคืออย่างนี้ญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่สามารถจะมีกองทัพได้เพราะว่ามาตราที่เก้าที่ร่างไว้หลังสงครามโลกที่สองเนี่ยห้ามมีกองทัพ แต่ว่าพอภูมิรัฐศาสตร์มันเปลี่ยนเนี่ยญี่ปุ่นมีความจำเป็นจะต้องป้องกันตัวเองไม่รู้ละจะจากใครก็ตามเนี่ยก็เลยมีความพยายามผลักดันกฎหมายฉบับหนึ่งในยุคของชินโซอาเบะก็คือกฎหมายป้องกันร่วมปี สองพันสิบห้า ซึ่งเปิดโอกาสให้กองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นเนี่ยสามารถป้องกันตัวเองได้ถ้าเกิด ภัยคุกคามนะซึ่งเขาก็นับว่าถ้าเกิดมาไต้หวันเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นภัยคุกคามญี่ปุ่นด้วย เพราะฉะนั้น อันนี้คือถ้าเกิดมองระยะ ระยะทั้งสั้นทั้งกลางทั้งยาวเนี่ยการขึ้นมาของทาคาอิจิเนี่ยมันจะทำให้ ญี่ปุ่นกับจีนเนี่ยน่าจะมี เอ่อเขาเรียกว่าวาทะ โต้ตอบกันไปมาเยอะขึ้นนะยังไม่อยากไปถึงว่าจะมีการปะทะกันทางอาวุธหรือเปล่าเพราะไม่มีใครอยากให้มีเลยตอนนี้นะเศรษฐกิจมันแย่มากแต่แต่คิดว่าการ เอ่อเขาเรียกการเผชิญหน้านะจะเป็นด้วยวาจาหรือเอ่อเครื่องบินรบเรือรบเนี่ยแถวแถวเนี้ยน่าจะมากขึ้นเพราะว่าทาคาอิจิเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นคนที่ยึดมั่นในแนวทางของชินโซอาเบะนะเธอก็ยึดในเรื่องของกฎหมายป้องกันร่วมปี สองพันสิบห้า ชัดเจนมากว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเธอเธอก็จะใช้นะนี่บริบทความสัมพันธ์นี้ก็เลยทำให้ชัยชนะแบบถล่มทลายของทาคาอิจิเนี่ยถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากจีนนะ จีนมีปฏิกิริยาทันทีในส่วนของไทยเนี่ยพี่นายังไม่เห็นผู้นำของโลกออกมาแสดงความยินดีเข้าใจว่าคงจะยังไม่ได้เป็นผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการนะ แต่ในกรณีของทาคาอิจิเนี่ยพอผลออกมาเนี่ยโดนัลด์ทรัมป์โทรหาเลยแสดงความยินดีแล้วก็มีการโพสต์ข้อความทาง Truth Social ด้วยนะแต่ของไทยก็น่าจะรอจนกว่าจะมีการรับรองผลอย่างเป็นทางการจากทางกกต.สหรัฐออกมาแสดงความยินดีกับทาคาอิจิแต่จีนออกมา แสดงท่าที ไม่ค่อยจะชอบใจสักเท่าไหร่นะหลินเจี้ยนโฆษกกระทรวงต่างประเทศออกมาระบุนะคะบอกว่าเอ่อ อยากจะให้ทาคาอิจิเนี่ยถอนคำพูดที่เคยพูดไว้เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว
正视而不是漠视
คือพอชัดเจนแล้วว่าทาคาอิจิจะเป็นผู้นำยาวๆนะสี่ปีแล้วก็มีแมนเดตที่ชัดเจนเพราะว่าชนะถล่มทลายจีนก็ออกมามีท่าทีบอกว่าที่พูดไว้พฤศจิกายนเนี่ยถอนไปเลยนะที่บอกว่าถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยญี่ปุ่นจะใช้
国际社会的关切，走和平发展道路，而不是恪守中日四个件，背信弃义。
สิทธิในการป้องกันตนเองจีนไม่ยอมเด็ดขาดแล้วก็เตือนนะคะว่าการกระทำใดๆของญี่ปุ่น
日本极右翼势力必将遭到日本人民的抵制，
ที่เข้าข่ายประมาทเลินเล่อ
国际社会迎头
ใช้คำว่า reckless action เนี่ย
敦促日本执政当局
จะเจอกับการตอบสนองอย่างรุนแรงจากจีนเดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
正视社会的关切。我们敦促日本执政当局正视而不是漠视国际社会的关切，走和平发展道路，而不是重蹈军国主义覆辙，恪守中日四个政治文件，而不是背信弃义。日本极右翼势力若误判形势，恣意妄为，必将遭到日本人民的抵制和国际社会迎头痛击。